มาหาป๊าป๊าลูกไม่เป็นไรเออเอออยู่ข้างหลังจุลโตะโอเค โอเค
มองกล้องมองแม่
หันหน้ามาหาแม่ด้วย <laughs> โอเคค่ะเออโอเคค่ะ
ไม่รู้มองแม่
<laughs> ไปโอเค
ไปนะ
<laughs> เอาไปส่งบ้านแล้วนะคะ
สูงมาก
<laughs> ไปเดินไปตามตัวป๊าไปตามมาแม่
เอาไปส่ง
เออเอารองเท้าก็ไม่ใส่กัน ไปไปเดินไป
เอาไปส่งไปส่งบ้านนะ
เอาวางไว้หน้าอันนี้แหละ เออ ตรงนี้แหละแต่มันก็ไปเองของมันวางไว้นั่นแหละ นี่แหละวางไว้นี่แหละเดี๋ยวมันก็วิ่งของมันเอง <laughs>
เอาตัวแรกมาให้ก่อนนะ
กระต่ายกระต่ายมาส่ง มันรู้จักบ้านมันเห็นไหมมันเข้าไปแล้วไปเอาอีกตัวหนึ่งมาให้มัน
มันได้ยังอ่ะ
เออไปตัวหนึ่งมาให้เขา
เอามาส่ง
เอามาส่งแล้วค่ะได้อีกตัวหนึ่ง กระต่าย ใส่รองเท้า ตัวนี้จะได้หรือเปล่ามันไม่ได้ก็แล้วเนี่ย
ไม่ได้เลยจ้าจับตัวแล้วจับตัวไม่ได้ จับตัวไม่ได้เลยเหรอ
เห็นหูมันไหมล่ะ อันนั้นไง
อุ้ย อุ้ยกลับบ้านไปแล้ว ได้แล้ว
โชว์โชว์หน่อย
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ไหน
น่ากลัว น่ากลัว
ตาตาน่ากลัว เออพอแล้วป๊าป๊าถืออยู่ไกลอยู่ เออ
เออไม่ได้นะพี่ตาดูแบบมือเหรอ
เออ เออทางนี้ชัดนะ เออเออให้ดูดูหันข้างหันข้างเออ นั่นไงเออเออ
เอาไปบ้างเอาใจ
ไปใส่รองเท้าก่อนไปใส่รองเท้าก่อนตัวใส่รองเท้าก่อนตา เออป๊าป๊าจับไว้อยู่เออใส่เอา ป๊าป๊าจับไว้อยู่เอาใส่ไว้ เดี๋ยวแม่ใส่รองเท้า
พี่หังแล้วก็ไม่ต้องจับไม่ได้วะ
คิดกัด ช้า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 
กะเพราไหม
ช้าๆดูทางด้วย มันเข้าบ้านมัน
มันไม่เลี้ยงเลยนะจ๊ะ
กรีดการ์ด
ด้วยกระจาย
กระต่าย
เออเลี้ยงเลยที
กระต่าย เอาวางไว้ลูกวางไว้
เลี้ยงเอาไปเลี้ยง
โอเคมาทีนี้
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเขาไม่มีใครอยู่บ้านเหรอ
มีอยู่ในนั้นแหละ
เอาไปเลี้ยงเลย
รู้นะมันมานี่แหละเลย
ไม่กลัวหมากัดเลยนะ
ไปมาเข้าบ้านเราไปล้างมืออาบน้ำทีนี้
อุ้ย
บายบายมันด้วย
อุลตร้าแมนกลัวกระต่ายเปล่าอุลตร้าแมน
ไปไปแล้ว